นี่เป็นผลงานที่แห้งแล้วนะคะ ออกมาสวยงามมากเลยอ่ะ ให้ใครก็เป็นปลื้มค่ะ เพราะการทำอ่ะ มันแสนจะวิจิตรนะ ขายเหรอ ส่วนใหญ่เราทำแจกเราไม่ได้ทำขายเลยสักบาท สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทุนดีภาคพิสดารค่ะ กวนมะม่วงภาคพิสดารนะคะ จากเดิมที่ป้าแนะนำแล้วว่ากวนแค่8 นาทีแต่วันนี้ป้าไม่ได้ใส่ถาด จะใช้ใบมะม่วงเป็นพิมพ์ค่ะ เราจะละเลงไปบนใบมะม่วง ใบมะม่วงนี่ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้ง ใช้ด้านหลังของใบค่ะ ตอนนี้น้องเอกำลังละเลง เนี่ยค่ะ ละเลงเข้าไปเต็มเต็มใบอ่ะ ไม่ใช่เรื่องยาก แต่เป็นเรื่องซึ่งต้องใช้เวลา เนี่ยค่ะ เก่งมากเลย เวลาไปให้ใครนะ ออกมาจะสวยสวยอ่ะ ดูมีคุณค่า เพราะว่าใช้เวลามากๆเลยค่ะ แล้วก็ตากแค่วันเดียวนะ ถ้าแดดดีๆแบบช่วงนี้ น้องเอ ยิ้มหน่อย นี่ค่ะละเลงไปจนกว่าจะหมดนะคะ ที่จริงคราวนี้เพื่อนป้าทุนดีอ่ะทำเต็มกระทะทองเหลืองเลยค่ะ แต่เขาทำไปบ้างแล้วนะ วันนี้เก็บไว้สาธิตให้กับป้าทุนดีได้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปตากแดดนะ จะวางบนภาชนะใดก็ได้ค่ะ ตากแค่วันเดียวใช่ไหมคะ ตากแค่วันเดียวเนาะกว่าจะสำเร็จในระดับนี้นะคะ เพื่อนป้าลองหลายใบไม้เลยค่ะ เช่นใบจำปีใบองุ่นนะคะ จำปีและองุ่นออกมาไม่คงรูปอะค่ะ แล้วก็แกะออกยากด้วย แต่ที่สำเร็จแน่ๆก็คือใบมะม่วงเนี่ยค่ะ ออกมาแล้วสวยเส้นใบชัดเจนค่ะ ป้าก็จะทำในคราวถัดไปนะคะ ปีนี้ไม่แน่ใจอะว่าจะยังพอมีมะม่วงสุกมาให้เล่นอีกไหมนะ การทำเนี่ยใช้เวลานานนานอะ ป้าทำไปด้วย ตั้งสติให้อยู่กับตัวให้มีสมาธิ คิดอะไรไปเพลินๆค่ะ แล้วก็ไปแจกเพื่อนนะคะ เพื่อนป้าก็เช่นกัน ทำไปแจกค่ะ สนุกกับการทำเพื่อนป้าเขามีสวนมะม่วงเองอะแต่ละปีตกเสียหายมากมายค่ะ แต่พอมาแปรรูป แล้วยิ่งได้พิมพ์เก๋ๆใบมะม่วงอย่างเงี้ย ให้ใครใครก็ยินดีต้อนรับนะคะ 1เป็นของฟรี 2เจ้าของตั้งใจจริง เนี่ยค่ะ ป้าเห็นด้วยกับเพื่อนเลยล่ะ ความสุขที่หาได้ใกล้ตัว ขอบคุณที่ติดตามช่องป้าทุนดีนะคะ